สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Car toyota By กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเจ้า Yaris ATIV คันนี้เลยครับ นี่ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับ ส่วนใครนะครับอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามกบไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ มารีวิวรถคันนี้อีกทีนึงนะครับนี่ฮะ นะครับ เอ่อตัวนี้นะครับจะเป็น Yaris นะครับตัว หนึ่งจุดสอง sport นะครับนี่นะครับเปลี่ยนแปลงใหม่หมดจดครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากรู้ข้อมูลอยากสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามกบเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่รู้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ใหม่ๆแบบนี้ไปเลยครับ นะครับ มาด้วย option แบบแน่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็น push start นะครับ smart key ระบบเกียร์นะครับ ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ มีบวกลบด้วยนะครับนี่ฮะไฟหน้าดีไซน์แบบนี้เลยครับ สวยๆไปเลยครับ นี่ฮะ นะครับไฟหน้าครับมีการดีไซน์แบบใหม่ครับเอ่อเพื่อนๆคนไหนอยากดูตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินคอยดูให้นะครับนี่ฮะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนนะครับสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมท เรามีล้อแม็กมาให้ทุกรุ่นเลยครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ นี่พ่นสีนะครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติกด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะเพิ่มความโดดเด่น เพิ่มความสวยงามครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ นี่ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ daytime แบบนี้ไปเลยครับ นะครับล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนี่แบบนี้ไปเลยนะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาแบบใหม่หมดนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวด้านหลังประตูผู้โดยสารนะครับ หรือตรงช่องที่เป็นน้ำมันนะครับ เพิ่มขยายเป็นแนวทรงสปอร์ต รถคันนี้ก็เป็นแนวแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับเนี่ยฮะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายครับ แอล อี ดี ครับ กันชนหลังนะครับ นี่มี diffuser ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ครับ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับ นี่ฮะ ราคาตัวเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ห้าแสนนะครับสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ นะครับ นี่ดูไฟท้ายครับ สวยๆไปเลยนะครับ แล้วก็ประตูเอ่อโทษทีครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็เปิดเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงครับ นี่นะครับ อ่ะ เรามาดูตรงระบบไฟฟ้ากันครับ นี่ครับระบบไฟฟ้าครับ มาให้ครบนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับวางได้สบายๆเลยครับแล้วก็เอาเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะ ภายในครับ สวิตช์ควบคุมต่างๆครับระบบเกียร์นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ สักครู่นะครับหน้าจอ Android นะครับตัวนี้ ขนาดแปดนิ้วเลยนะครับตัวนี้ขนาดตัวเริ่มต้นก็มาหน้าจอ Android แปดนิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยฮะ นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ที่ผมบอกนะครับมีบวกลบให้เรียบร้อยครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้เลยนะครับนี่ฮะ มีที่เท้าแขนเบรกมือนะครับส่วนเบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ในรุ่นตัวรองท็อปนะครับตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะครับนี่เดี๋ยวดูไฟหน้าครับ โอ้ผมลืมเปิดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ เปิดไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับสวยมากเลยครับคันนี้นะครับ สักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายกันครับ ไฟท้ายมาแบบเป็น แอล อี ดี นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟท้ายให้ดูนะครับ อยากดู ครับพี่ ครับผม นี่ครับ ไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับ เอ่อ มี daytime เป็นเส้นไหมครับมีครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมฝากไปดูคลิปจริงอีกทีนึงนะครับ นะครับยังไงไลฟ์นี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ครับผม